สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้าวันนี้ช่างบอยพา FC มาเที่ยวภาคใต้ค่ะ จังหวัดพังงาเอามาส่งลูกค้าอยู่อำเภอคุระบุรีจ้าลูกค้าเลือกเป็นตัวไฮดรอลิกเพลาเอวจ้าคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 4-5 ตันค่ะ กระบอกดำจะใส่เป็นรุ่นกระบอกดำ2 ตันจ้า เอามาใส่กับตัว
ใช้งาน
คูโบต้า40 แรงค่ะคันนี้จะเป็นสีส้มนะคะอันนี้จะเป็นสีที่ลูกค้าเลือก
ถ้าเราอยากเอาลง
ถ้าเกิด FC คนใดอยู่โซนภาคใต้อยากได้แบบนี้ก็สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ
ต้องการลง
เบอร์โทรช่างบอย 062-3417441 จ้า สีสันก็จะมีหลายสีค่ะ ลูกค้ามักสีใดก็สามารถเลือกได้จ้า อันนี้จะเป็นองศาการดัมเด้อค่ะ ฝาท้ายก็จะเป็น 2 ระบบค่ะ
เวลาใช้งาน
ระบบแรกก็จะเป็นแบบปากนกแก้วเปิดปิดเองอัตโนมัติค่ะ
ก็ ให้รถ
เดี๋ยวช่างบอยจะทุกขั้นช่างบอยก็จะสอนวิธีการใช้งานค่ะ คันนี้ก็จะเปิด ได้3ด้านค่ะ ส่วนราวบนก็สามารถถอดออกได้จ้า
แต่ว่าตรงเนี้ยผมเชื่อมไปแล้ว
เดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆนะคะ อันนี้ช่วงล่างจะใส่รางน้ำหนา4นะคะ เป็นตัวคัสซี่บนคัสซี่ล่าง
ลูกค้าไปดูเองได้
กระดูกก็จะเป็นเหล็กรางน้ำหนา3 ทั้งหมดจ้า
ลูกค้าไปดูเองได้ไปเช็คเองได้ว่าน้ำมันขาดสายไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม
อันนี้ช่วงล่างค่ะ
ที่แบบ
กระบอกดำก็จะพ่นสีเป็นสีเขียวให้ค่ะ
เบื้องต้นลูกค้าสามารถดูเองได้แต่ไม่ต้องดู
อันนี้จะเป็น
ไม่ต้องห่วงผม
ชุดปั่น โรตารี่ นี่ค่ะ
จะเป็นสายใส่
จะเอาตัวเล็กๆให้นะคะมันค่อยบ่หนัก
น้ำมันผลิตอันนี้คือสายย้อนกลับมันไม่มีแรงดันพ่อแต่ตัวนี้คือมีแรงดันคือเข้ากระบอก ตัวนี้คือไหลย้อนกลับเข้าถัง ครับ คือที่ผมทำเป็นสายใส่นี่คือให้ลูกค้าดูแลเองได้ โดยที่แบบเบื้องต้นไม่ต้องตัวผมก็ได้ ทำงานง่ายๆถ้าเกิดไปใส่แบบนี้เลยเราจะมองไม่เห็นน้ำมันไง
เดี๋ยวต่อคันนี้ช่างบอยก็จะไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นรุ่นเพลากระบะบ่ดำค่ะ
แค่แบบ ยก
แล้วก็ตามด้วย
เรา
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นรุ่นเพลา 6 ล้อบ่ดำค่ะ
สายสะดุด แสดงว่าน้ำมัน เราก็แค่เปิด
ถ้าเกิด FC คนใดสนใจช่วงนี้ก็คิวก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ แต่ก็มีงานอยู่แต่ถ้าเกิดพ้นเดือนนี้ไปก็อาจจะต้องรอนานค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้ไว้ล่วงหน้าก็ได้จ้า เดี๋ยวจะรีวิวด้านข้างให้เบิ่งนะจ้า
เวลามันใส่ขาดแล้วจะไปเอาออก
ช่างบอยก็จะออกแบบตัวคัดไว้ให้กับด้านล่างค่ะ ราวบนกับราวล่าง เวลาลูกค้าอัดของไปแน่นๆมันจะบ่แบะกลางค่ะ นี่ค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ คันนี้ยาวอยู่ที่3 เมตรนะคะ รุ่นไฮดรอลิก ตัวนี้ก็เฮ็ดให้ยาวแค่3 เมตร ให้มันจะเข้ากับตัวแบบ ให้มันสมส่วนกับตัวเพลารับน้ำหนักได้แบบบ่เกิน5 ตันประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากเปิด ที่จะเชื่อมตายเลยก็ได้นะ เวลาเราไปส่งปลามันจะหนักใช่ไหม
ก็จะมีหมวกมีบันไดให้ค่ะ ด้านบนนี่ก็ตรงกล้องด้านบนนี่ก็วางของได้ค่ะ
ราวตรงนี้ก็
อันนี้ด้านหน้าเด้อจ้ะ
เชื่อมก็ได้แต่เชื่อมสองข้างให้มันตาย
ช่วงคอนี่ก็ซับดามให้แข็งแรงทุกคันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ซับให้แบบนี้เบิดค่ะ
เพราะว่าไหลโดนไม้โดน เยอะที่สุด
นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่องล่างค่ะ
เพราะว่าส่วน หน้าส่วนบ้านผมเขาจะเปิดได้แต่ผมจะเปิด